คือของเปรมประชาเนี่ยอาจจะมีหลายส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่งก็คือเรื่องของระบบสัมปทานก่อนเลย ของเปรมประชาต้องบอกว่าสัมปทานกันแบบรุ่นต่อรุ่น ตั้งแต่รุ่นคุณปู่มารุ่นคุณพ่อแล้วก็มารุ่นคุณลูกอะไรเงี้ยค่ะ เพราะงั้นเนี่ยเรื่องของการพัฒนาเรื่องของคุณภาพต่างๆเนี่ยเขาก็ทำได้เท่าที่เขาทำได้จริงๆ อาจจะไม่ได้มีคู่แข่ง ถึงยังไงก็มีคนใช้บริการเขาอยู่ดี เขาจะให้บริการแบบไหนผู้บริโภคก็ต้องขึ้น อันนี้คือประเด็นที่1ที่มีปัญหาละ ประเด็นที่2ก็คือเรื่องของการ support เรื่องของความปลอดภัย ของเปรมประชาเนี่ยบางคันต้องบอกว่ามีแค่ตัวพรบ ภาคบังคับเท่านั้น ภาคสมัครใจเนี่ยไม่มี หรือบางคันหนักกว่านั้นก็คือไม่มีพรบภาคบังคับด้วย รถที่แบบเก่ามากๆนะคะก็จะไม่มีเรื่องของพรบภาคบังคับเข้ามา เวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยตัวบริษัทก็จะเป็นคน support ไป แล้วก็จะต้องถูกค่าปรับในบางคันอะไรเงี้ยก็เป็น รายๆไป เพราะเขาเชื่อว่ามันไม่ได้เกิดอุบัติเหตุทุกวันอะไรต่างๆเนี่ย ส่วนที่3ก็คือเรื่องของรถที่วิ่งเข้าร่วม ของเปรมประชาอาจจะไม่ได้มีรถของตัวเองเท่านั้น แต่ใช้ระบบวิ่งเข้ามาร่วมสัมปทาน เพราะงั้นเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเราก็เรียกได้แค่เป็นรายๆเป็นเจ้าๆไป อันนี้คือปัญหาเชื่อมโยงไปเรื่องของการบริการผู้บริโภคด้วยว่า ในเมื่อมีผู้ประกอบการหลายๆเจ้านะคะมาให้บริการเนี่ยตัวเปรมประชาที่ได้รับใบอนุญาตอาจจะไม่ได้ดูแลทั้งหมด หรือว่าไม่ได้รับผิดชอบทั้งหมดของรถทุกคัน เพราะงั้นบางทีก็จะลอยตัว อันนี้ก็เป็นปัญหาอย่างกรณีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ มีผู้บาดเจ็บ 60 กว่ารายเนี่ยแล้วก็เสียชีวิต 3 รายเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงมาก แล้วก็ปัจจุบันยังไม่ได้รับการชดเชยเยียวยาเรื่องของความเสียหาย ตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของการรวบรวมหลักฐาน แล้วก็น่าจะยื่นฟ้องไม่เกินเดือน มีนา ค่ะ ก็น่าจะยื่นฟ้องได้ เพราะว่าผู้เสียหายค่อนข้างเยอะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นไทยใหญ่ ก็อาจจะต้องหาหลักฐานเพิ่มหรือว่าบางคนเนี่ยก็เป็นชาวพม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เข้ามาทำงานในประเทศเราแล้วก็ได้รับความเสียหายบาดเจ็บสาหัสอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องหาหลักฐานค่อนข้างเยอะอย่างเรื่องของหลักฐานที่สำคัญก็คือเรื่องค่ารักษาพยาบาล บางคนเนี่ยเขาไม่ได้รักษาพยาบาลในโรงพยาบาลเขาไปใช้แพทย์พื้นบ้านอะไรต่างๆเพราะว่าอาจจะจำกัดเรื่องเงินด้วยอะไรด้วยแล้วก็เรื่องของการเดินทางด้วยอะค่ะใบเสร็จไม่มีพอใบเสร็จไม่มีปุ๊บก็ค่อนข้างยากที่จะพิจารณาเรื่องค่าเสียหายละ อันนี้ใกล้ตัวเรามากที่สุดนะคะก็คือกรณีของป้าอาลีแซ่เลี้ยวป้าอาลีเนี่ยนั่งรถของขสมก.ไป แล้วปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุ ฟันหน้าเนี่ยหักหลายซี่เลยแล้วก็ต้องถอนออกไปบางส่วนด้วยต้องใส่ฟันปลอมเกือบทั้งปากอะไรเงี้ยค่ะช่วงแรกเนี่ยเราก็เชิญขสมก.เข้ามาพูดคุยที่มูลนิธินะคะขสมก.ก็บอกว่า เรายังไม่สามารถจ่ายได้ต้องไปยื่นฟ้องเป็นคดีก่อนถึงจะดึงเงินจากขสมก.มาจ่ายเราก็เลยไปยื่นฟ้องแต่พอไปยื่นฟ้องปุ๊บขสมก.ก็ตั้งอัยการขึ้นมาต่อสู้ พอต่อสู้ก็สู้กันไปจนถึงศาลชั้นต้นผ่านไปแล้วนะคะศาลก็พิพากษาให้ชดใช้ป้าอาลีเป็นเงินจำนวนเท่านี้บาท ทีนี้ขสมก.ก็ยังสู้ต่อไปศาลอุทธรณ์เพราะบอกว่ายังคดีไม่ถึงที่สุดนะคะพอไปถึงศาลอุทธรณ์เราก็คิดว่าน่าจะจบแล้วเพราะว่าศาลอุทธรณ์ก็ยืนตามศาลชั้นต้นขสมก.ก็ยังฎีกาต่อ ปัจจุบันเนี่ยก็คือยังอยู่ในระหว่างการฎีกาเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณปี 53 ค่ะแล้วปัจจุบันเนี่ยป้าอาลีก็ยังไม่ได้รับการชดเชยเยียวยาเลยจากตัวขสมก.ทั้งที่เป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจอันนี้คือปัญหาเลยว่าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจมักจะบอกว่าต้องรอให้คดีถึงที่สุดถึงจะยอมจ่ายเงิน อันนี้คือที่ชัดมากนะคะ เนี่ยคือปัญหาของผู้บริโภคว่าเวลาเรียกร้องค่าเสียหายเนี่ยทำได้ยากหลังเกิดเหตุถึงแม้ว่าจะใช้กระบวนการทางศาลไปแล้วก็ยังติดเงื่อนไขบางอย่างซึ่งจริงๆมันก็จะเชื่อมโยงไปที่เราพยายามผลักดันเรื่องของการให้เกิดกองทุนที่คล้ายๆกับมาตรา 41 ของหลักประกันสุขภาพนะคะว่าเป็นกองทุนช่วยเหลือชดเชยเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากบริการรถสาธารณะ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนขับ ไม่ได้เป็นคนที่ทำให้เกิดเหตุไม่ได้ตั้งใจที่จะไปเกิดอุบัติเหตุเลยแต่เกิดจากคนอื่นที่มาทำให้เขาบาดเจ็บเสียชีวิตอะไรต่างๆพิการต่างๆเนี่ยแต่ก็ไม่ได้รับการชดเชยเบื้องต้นเราก็เลยมองว่าอย่างกองทุนของมาตรา 41 เนี่ยเขาจ่ายให้เลยใช่ไหมคะถึงแม้ว่า ใครจะผิดก็ช่างไม่ต้องพิสูจน์ถูกผิดจ่ายไปเพื่อบรรเทาผลเรื่องของความรุนแรงเรื่องของอะไรไปก่อนแล้วค่อยว่ากันทีหลังอันนี้ก็ควรจะมีลักษณะแบบนี้เหมือนกันเพื่อที่จะมาชดเชยเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบตรงนี้แต่กองทุนตรงนี้ก็ไม่ได้แค่ว่าจะมาช่วยเหลือแค่คนเจ็บคนเสียชีวิตอย่างเดียวนะคะยังช่วยเหลือผู้ประกอบการที่มีแผนการจัดการเรื่องความปลอดภัยด้วย จริงๆอาจจะต้องรู้ก่อนว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะค่ะกับเรื่องที่เราเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดปัญหาเนี่ยมีอะไรหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลักๆก็คือคปภ.อันที่2ก็คือบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะคะส่วนที่3ก็มาโดยตรงเลยที่มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเนี่ยแหละค่ะเรียกได้ว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเราก็พยายามกระจายไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่แล้วแต่จะบอกว่าผู้บริโภคเนี่ยไม่ทราบข้อมูลจริงๆอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าจะเกิดเหตุแต่ถ้าไม่รู้ข้อมูลก็ไม่รู้จะไปใช้สิทธิ์ตรงไหน ก็เป็นการบ้านหรือเป็นหน้าที่ของหน่วยงานเหมือนกันที่จะต้องทำยังไงให้ผู้บริโภคเข้าถึงให้มากที่สุด สิ่งที่เราสามารถปกป้องตัวเองได้ในฐานะผู้บริโภคก็คือเมื่อเกิดเหตุเนี่ยอย่ายอมอย่าจบง่ายๆเพราะบางทีเนี่ย สิ่งที่เราสูญเสียไปมันประเมินค่าไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเราเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองนะคะไม่ได้เป็นการเรื่องของหัวหมอหรือว่าอะไรแต่เป็นการพิทักษ์สิทธิ์ของตัวเองเพื่อที่จะปกป้องคนอื่นด้วยการที่เราร้องเรียนเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายกับตัวเองเนี่ยจะเป็นการพัฒนาทำให้เกิดความปลอดภัยในระบบ ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดปล่อยให้เกิดเหตุไปเรื่อยๆยอมกันไปจบกันไป ระบบขนส่งก็ยังเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าหลุมอุกกาบาตอะค่ะที่ทุกคนพร้อมจะตกไปเป็นเหยื่อตรงนั้นได้